ทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเว้าประสบการณ์ขนหัวลุกให้ฟังนะคะ ด้วยความที่ว่าปอต้องเดินทางไปต่างประเทศค่ะ ก็คือต้องบินไปจีนก่อน แล้วก็ต่อเครื่องไปดูไบนะคะทุกคน นี่ครูหนิงก็มาส่งค่ะ มาฮอดแล้วนะคะ สนามบินก็บ่ทันได้เปิดให้เช็คอินนะคะ ก็มากินข้าวกันก่อน แนะนำกันแล้วกันนะคะ ผู้ใดที่มาสนามบินสุวรรณภูมิ อยากมากินข้าวที่เป็นราคาที่มันบ่ชาร์จเกินไป ก็แนะนำชั้น 1 หรือว่าชั้น B นะคะ ก็สิมีฟู้ดคอร์ทแบบนี้นะคะ ราคาอาหารก็สิอยู่ประมาณ 50 60 70 80 ก็ว่าไป แต่ว่าจะบ่ได้แพงมาก กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็มาแลกเงินกันนะคะ เพื่อมาไว้ใช้ยามฉุกเฉินค่ะ ปอเลือกเป็นแลกอยู่ซูเปอร์ริชนะคะ หลังจากนั้นก็ไปเตรียมซิม แล้วก็เตรียมอินเทอร์เน็ตที่เฮาจะไว้ใช้ในหลายๆ ประเทศ ซึ่งตอนนี้เฮาต้องไปใช้อยู่จีนแล้วก็ดูไบ ก็เลยเปิดเป็นโรมมิ่งที่สามารถใช้ได้ทั้งสองประเทศและหลายประเทศค่ะ ก็สามารถเข้าไปใช้บริการอยู่จุดบริการของศูนย์เครือข่ายต่างๆ ได้เลยนะ เขาก็แนะนำให้เฮาเปลี่ยนซิมแหละ แต่ว่าปอบ่อยากเปลี่ยน ปอก็ใช้เป็นโรมมิ่งเอา ราคาถูกๆ หลังจากนั้นก็เช็คอินนะคะ เตรียมบิน มื้อนี้เฮามาพ้อนักกีฬาฟันดาบของประเทศไทยนำค่ะ น่ารักมาก ขอให้น้องได้ชัยชนะกลับมา แต่สำหรับหัวใจพี่ น้องไม่ต้องแข่ง น้องชนะแล้ว ฝนเด้ ขึ้นเครื่องมาแล้วค่ะ บรรยากาศทางเครื่องก็ประมาณนี้เลย ปอบ่ได้นั่งติดกระจกนะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเห็นแบบตลอดนะคะ ก็เอาเป็นบางช่วงก็แล้วกัน อ่ะ ถ่ายภาพก้อนเมฆมาฝากค่ะ สวยๆ นั่งเครื่องไปสักพักค่ะ เขาก็จะเสิร์ฟอาหารเฮานะคะ มื้อนี้ก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าหยังอะทุกคน แต่ว่าก็แซ่บอยู่ค่ะ หลังจากเสิร์ฟอาหารก็สิมีเครื่องดื่มมาให้นะคะ มีน้ำผลไม้ น้ำอัดลม น้ำเปล่า หรือว่ามีไวน์นำ ก็อยากลองกินไวน์อยู่แหละ แต่ย้านเมา ถึงแล้วค่ะ สนามบินกวางโจว ประเทศจีนนะคะ มาฮอดสิ่งแรกที่อยากรีวิวทุกคนเบิ่งก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเพิ่นส่วนมากจะเป็นแบบนี้เลย คล้ายๆ ห้องน้ำบ้านเฮา แต่ว่าอันนี้ก็คือเพิ่นแบบพื้นติดมากๆ นะคะ สำหรับไผมักแบบชักโครกก็มีอยู่ ส่วนระบบการล้างน่าจะเป็นแบบอัตโนมัติ ออกจากห้องน้ำมา เรื่องบ่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะทุกคน คือเขาบ่ให้เฮาผ่านนะคะ ก็ต้องกรอกใบผ่านทางของแต่ละประเทศน่ะ ซึ่งให้สแกนตรงนี้ แต่ปัญหาก็คือว่าเฮาบ่ได้มาเที่ยวจีน เฮาบ่ได้มาอยู่จีน แต่มันมีข้อมูลที่ว่าต้องให้เฮากรอกว่าเฮาสิไปอยู่เมืองใด เฮาสิสามารถติดต่อได้เบอร์ใดในจีนจั่งซี้แหม แต่ว่าเฮาบ่ได้อยู่นี่ เฮาสิไปดูไบ ถามพนักงานก็บ่ค่อยอยากตอบค่ะทุกคน คือนั่งแบบงมเฮ็ดตั้งโดน พนักงานอยู่นี่ค่อนข้างฉุนเฉียวนะ
เกือบร้องไห้พี่น้อง อ่านก็บ่ออกแม่นบ่จ้า บัดทีนี้กรอกก็เป็นกรอกข้อมูลที่เฮาบ่คุ้นเคยเลย มีฮอดว่าไปเที่ยวไสในประเทศจีนก็จะไปรู้จักติ
ซึ่งตอนนั้นเวลาก็ค่อนข้างที่จะเร่งรีบ เพราะเราต้องไปต่อเครื่องไปดูไบนะคะ เราก็ย้านบ่ทันเวลาอีก แต่ก็ต้องรีบกรอกเอกสารตรงนี้ให้ได้ เพราะว่าถ้ากรอกเสร็จเขาจะมีบาร์โค้ดให้เราสแกน สามารถผ่านเข้ามาได้ค่ะ แล้วพอผ่านเข้ามาได้แล้ว ตรงจุดที่เรามายืนอยู่ตรงนี้ก็คือผิดจุดอีกค่ะ เราก็ต้องแล่นฟาดแปดฟาดเก้าฟาด 10 มาอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดต่อเครื่องค่ะ แต่สุดท้ายเฮาก็สามารถผ่านเข้ามาได้แล้วค่ะทุกคน โอ้ย คือแบบว่าโล่งอกแฮงนะคะ จะบอกว่าตอนนั้นน่ะ เฮาแล่นถามคนนั้นแล่นถามคนนี้ ซึ่งการสื่อสารก็คือต้องสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วสำเนียงภาษาอังกฤษของแต่ละประเทศก็คือต่างกัน สำเนียงของภาษาจีนมันก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นค่อนข้างที่แบบฉุนเฉียวอะ เวลาเฮาถามนะคะ แล้วก็สิตอบเฮาแค่แบบคำถามเดียวส่งๆ ตอบเสร็จก็คือฟ้าวย่างหนีเลย บ่รอให้เฮาถามอย่างอื่นต่อนะคะ นี่ล่ะพี่น้อง โอเคค่ะ หลังจากที่ผ่านเข้ามาได้ เฮาก็สิมายังเกตที่เฮาต้องเตรียมที่จะบินไปดูไบนะคะ ซึ่งก็ต้องลงมาข้างล่างอีก นี่นะคะ ไฟลต์ที่เฮาจะบินค่ะ แล้วก็คือหลังจากที่เฮาแล่นฟาดแปดฟาดเก้ามาก็คือเกิดอาการหิวน้ำค่ะ แต่ปัญหาก็คือมีว่าเฮาบ่ได้แลกเงินหยวนมาเลย แลกเฉพาะเงินดีแรมที่เตรียมไว้ใช้ในดูไบค่ะ ซึ่งแอปธนาคารต่างๆ ที่เฮามีก็บ่สามารถที่จะมาใช้ในการแลกซื้ออิหยังได้เลยนะคะ ก็นั่งหิวน้ำกันไปแบบทรมานค่ะทุกคน พยายามกลืนน้ำลายแล้วก็กินลูกอมแทน แต่สุดท้ายท้ายสุดก็คือโชคดีนะคะ ที่เฮาไปเจอตู้กดน้ำหน้าห้องน้ำพอดี ก็เลยไปกดน้ำเปล่ามากิน ตอนนั้นปอกินประมาณห้าแก้วหกแก้วนะคะ จนกว่าจะรอบินค่ะทุกคน ที่เว้ามาในคลิปนี้อาจจะบ่ค่อยเห็นภาพปานใดนะคะ แต่ว่าก็คืออยากให้มาสัมผัสตอนนั้นอีหลีว่าเฮาบ่รู้ว่าเฮาสิสามารถผ่านตรงนี้ได้บ่ ค่อนข้างที่จะเครียดมากๆ เลยค่ะ ฝากติดตามตอนต่อไปนำกันละกันนะคะ กับทริปการไปคอนเสิร์ตอยู่ดูไบของปอค่ะ